สวัสดีครับ
สวัสดีเช่นกันค่ะบอกว่าเดินมาเนี่ยสวยหล่อเป็นแบบออร่าจักรวาลมากๆนี่เขาจักรวาลอยู่แล้วแต่คุณก็หล่อมากจักรวาลเช่นกัน
สวัสดีครับพี่ตูน ครับผม ขอบคุณ
<laughs> ในหัวของผมมีคำว่าเลอค่าตลอดเวลาครับ
ค่ะ
ครับ
ทั้งสองคนเลยนะฮะยอดเยี่ยมมากๆเลย
ใช่ ค่ะ
ขอบคุณมาก
ถามถึงความรู้สึกดีกว่าทั้งสองท่านว่ารู้สึกไงบ้างเริ่มที่คุณมาริโอก่อนสวยมากสีฟ้า
สวยมากครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออเป็นงานอาร์ตจริงๆนะครับแล้วก็มีเรื่องของเออเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
blue topaz ด้วยป่ะครับ
ค่ะ
ครับก็รู้สึกว่ามันมีความแบบสวยงามแล้วก็เราเป็นผู้ชายก็ใส่ได้เหมือนกัน
ค่ะหรือว่าจะเลือกใส่เป็นเข็มกลัดอันนี้ก็ได้
ครับ ใช่ครับอันเล็กๆนี้
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห สวยงามจริงๆคุณแอนโทเนียนะครับ มีโอกาสได้สวมใส่ Blue Topaz เช่นเดียวกันรู้สึกยังไงบ้าง
เดี๋ยวเชิญมาข้างหน้านิดนึงก็ได้ค่ะคุณแอนโทเนียค่ะ
ค่ะต้องบอกไว้เลยนะคะว่าทุกครั้งที่แอนได้ใส่ Beauty Gem ยิ่งแบบสวยอลังการแต่ส่งพลังด้วยค่ะ มีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงมากขึ้นส่งแบบมีเสน่ห์ส่งพลัง ส่ง energy ที่ positive แล้วก็มีความ strong เป็นผู้นำด้วยค่ะ
ค่ะคอลเลกชันนี้ชื่อว่า Happiness is a Choice คุณแอนโทเนียมองว่าเราจะเลือกมีความสุขในแต่ละวันได้ยังไงบ้างคะ
ในมุมมองของแอนนะคะ happiness ของเราเป็นหน้าที่ของเรา มันเป็น responsibility ของเราที่เราตื่นขึ้นมาแล้วก็เลือกที่จะสู้เพื่อชีวิตของเราแล้วความสุขของเรา Whether it be helping other people, helping ourselves, helping the people we love, and spreading kindness, it all is up to us.
ก็คือเป็นการเลือกของเราในทุกๆวัน ไม่ว่าในแต่ละวันนะคะจะเกิดอะไรขึ้นพอเรานอนหลับตื่นขึ้นมาตอนเช้าอย่างที่คุณแอนโทเนียบอกเลยค่ะว่าสิทธิ์ของการเลือกจะกลับเป็นของเราอีกครั้งเราสามารถที่จะเลือกได้ขอเสียงปรบมือนิดนึง
ตอบอะไรก็ดีเป็นจักรวาลจริงๆ
สวยมากเก่งมาก แล้วต้องขอบอกว่าคำถามนี้เนี่ยไม่ได้เตรียมไว้ก่อนนะคะนี่คือตอบเลยเก่งไหมคุณอาม
ที่สุดจริงๆครับคุณแอนโทเนียครับคุณหนึ่งครับ
ค่ะ
ที่มองไม่เห็นนะครับ
อ๋อ ได้ครับ
ตรงกลางเลย
ขออนุญาตนะครับได้ครับ
เชิญเลยค่ะเชิญตรงกลางเลย
เรียนเชิญสักนิดนึงครับ
ก็ฝากบอกว่าให้สัมภาษณ์อีกสักสองชั่วโมง
พูดถึงเรื่องความฝันกันบ้างดีกว่าครับ คุณมาริโอครับ
ครับ
คอลเลกชันที่อยู่บนคอของคุณนี่คือ be the best version of yourself เป็นเวอร์ชันของตัวเองที่ดีที่สุดนะฮะ รวมถึงเข็มกลัดคู่นี้ โอ้โห สวยจริงๆเลย ชื่อว่า follow your dream ตามความฝันของคุณ อยากจะให้คุณมาริโอครับ ได้พูดถึงคนที่มีความฝันและกำลังจะตามความฝันอยู่ณตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ตามความฝันครับก็อยากจะเอ่อส่งไปถึงใครที่กำลังแบบตามหาความฝันหรือว่ากำลังเอ่อไปสู่จุดมุ่งหมายของตัวเองอะไรเงี้ยก็อยากให้กำลังใจครับแล้วก็ถึงเราจะล้มหรือว่าเราจะแบบเอ่อผิดพลาดไปบ้างก็ขอให้กลับมาทางเดิมเพื่อไปสู่จุดที่เราแบบมุ่งหมายเอาไว้ครับ
ยอดเยี่ยมเลยครับคุณมาริโอครับ เป็นไงจักรวาลเหมือนกันนะฮะ เมื่อกี้ปรบมือให้คุณแอนโทเนียและปรบมือให้คุณมาริโออีกสักครั้งหนึ่งครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
ตอบเก่งมากเหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นคำถามที่เราไม่ได้เตรียมกันเช่นเดียวกัน เมื่อสักครู่นี้คุณแอนโทเนียพูดแล้วเพราะว่าเราเราสามารถเลือกที่จะเปล่งประกายด้วยตัวของเรา
ค่ะ
แล้วก็เป็นจุดประกายคนที่อยู่รอบข้างเราได้ สถานการณ์ที่เราผ่านมาต้องบอกว่าผ่านมาแค่ครึ่งปี สองพันยี่สิบห้า
ค่ะ
เราเจอบททดสอบ เราเจอเรื่องราวที่ท้าทายและน่าตื่นเต้นหลายเรื่องมากๆเลย อยากจะให้ทั้งสองท่านครับ ให้กำลังใจคนไทยสักนิดหนึ่ง ให้มีกำลังใจฝ่าฟันในสิ่งที่เราจะต้องเดินกันต่อในอีกครึ่งปี มาริโอก่อนบ้าง
ได้ครับก็อยากจะให้กำลังใจคนไทยนะครับ
ครับ
ก็ช่วงนี้เราก็เจออะไรกันแบบค่อนข้างหนักมีเหตุการณ์หนักๆเยอะนะครับ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ก็อยากให้เอ่อผ่านพ้นช่วงเวลาที่มันยากลำบากแบบนี้นะครับ แล้วก็อยากให้เอ่อมีสิ่งดีๆธุรกิจเฮงๆแล้วก็ขายดิบขายดีเร็วๆนะครับ ก็เริ่มจากเอ่อซื้อ Beauty Gem ก่อนเลยฮะ
นี่
ก็จะเป็นเลิกษ์ที่ดี
ใช่เพราะคุณหนึ่งบอกว่าผึ้งอันนี้เนี่ยนะคะ
ครับผม
เป็นสัญลักษณ์ของความเฮงด้วย หลายท่านซื้อไปแล้วได้งานได้โปรเจกต์
นอกจากกำลังใจแล้วนี่เราเป็นสายมูด้วยนะครับ
ค่ะ เรามูด้วยค่ะ
อ่านะฮะเอาเมื่อสักครู่นี้คุณมาริโอบอกว่าก็คือจะต้องสวมใส่
ค่ะ
Beauty Gems นะฮะก็เป็นการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ อย่างนี้คุณแอนโทเนียเรา
ใช่ครับเป็นเลิกษ์ที่ดี
เป็นนิมิตหมายที่ดี
ใช่ครับ
คุณแอนโทเนียคุณต้องขับกลับบ้านแล้วไหมครับเนี่ย ให้กำลังใจคนไทย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็แอนอยากส่งกำลังใจให้คนไทยทุกคนนะคะ ก็มีหลายอย่างที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ที่อาจจะไม่ได้ไปตามแผนแผนของเรา แต่ว่าขอให้ทุกคนลุกขึ้นแล้วก็สู้นะคะ สู้เพื่อตัวเอง สู้เพื่อความฝัน แค่เพราะว่าวันนี้อาจจะเป็นวันที่ไม่ดี แต่ไม่ได้แปลว่าชีวิตต่อต่อไปจะไม่ดีนะคะ ขอให้ทุกคนรู้ว่าเคียงข้างเรามีคนที่เรารัก ขอให้เราสู้เพื่อตัวเอง เพื่อคนไทย แล้วก็เพื่อประเทศเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สุดท้ายนะคะ ให้ทั้งสองท่านฝากผลงานนิดนึง เดี๋ยวรบกวนหันไปทางด้านนี้ด้านนึงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะรบกวน
เริ่มจาก
ฝากติดตามภาพยนตร์ของผมด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ล้อเล่นครับ มันเป็นชื่อหนังจริงๆครับพี่
ค่ะ
ครับ
ฟู้ดทรัครักหมูเด้งครับผม
ฟู้ดทรัค
คุณมาริโอฮะเขาบอกว่าด้านนี้ยังไม่ได้ยินชื่อ
รักหมูเด้ง
ฟู้ดทรัครักหมูเด้งครับพี่ๆครับครับผม
หนังครับ
เข้าเมื่อไหร่คะ เข้าโรงเมื่อไหร่คะ
รักนี่รักขโมยนะครับ ไม่ใช่รักแบบรักกันครับผมรักลอลิง
อ๋อ ฟู้ดทรัคแล้วก็ลักหมูเด้ง
รักรักหมูเด้ง
อ๋อ
ครับผมแค่ฟังชื่อก็รู้สึกสนุกแล้วนะครับ
อ่ะ แล้วก็เป็นผลงานของคุณแจ็คแฟนฉันด้วย เพราะฉะนั้นต้องสนุกแน่นอน
เป็นผลงานกำกับของเขาครับเขาเป็นโปรดิวเซอร์ใช่ครับ
เรื่องแรก
อ๋
แล้วก็
ค่ะ
อ
เล่นเองด้วยครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นยังไงเมื่อไหร่คะคุณ
ครบ ปวดหัวอยู่เหมือนกัน
เมื่อไหร่คะเมื่อไหร่คะ
ครับผมก็เอ่อยังไม่ยังไม่มีครับน่าจะสิ้นปีนี้ครับจะได้ใช้
สิ้นปีนี้นะคะ ขอฝากด้วย เชิญคุณแอนโทเนียค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีโปรเจกต์ใหม่นะคะ แต่ว่ายังเปิดเผยว่าเป็นโปรเจกต์อะไร แต่ว่าฝากทุกคนติดตามนะคะ Single and Love Wins ก็ออกมาแล้วค่ะ ทาง Spotify แล้วก็ Apple Music นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแฟชั่นโชว์ที่เอ่อ Paris แล้วก็ที่เวียดนามค่ะ
อ้าว
เดือนนี้ด้วยค่ะ
โอ
ว้าวเอาซิงเกิลก่อน
้
ซิงเกิลคุณชื่ออะไรนะคะ
Love Wins ค่ะ
Love Wins นะคะ สามารถไปโหลดได้
คุณแบงค์บอกว่าในเมื่อเธออยู่ตรงนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไหวไหม เดี๋ยวไปฟังกันตรงๆ
ไม่มี
ไปฟังกันตามสตรีมมิ่งทุกช่องทาง่
ใช
ใช่ที่
ค่ะ
นะฮะ
นี่มันไม่มีดนตรีคุณเราไม่ได้
ใช่แต่แต่จะบอกว่าติดหูมาก ผมฟังรอบเดียวร้องได้เลย
ค่ะ งั้นให้คุณร้องให้ฟังดีกว่า
like banana ใช่ไหม
ยังไงนะคะ
ใช่ค่ะอีกอีกนิดนึงค่ะ
นะฮะโปรยโปรยไว้นิดนึงนะฮะ โอ้โห เพราะมากๆนะฮะ Love Wins
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทุกช่องทางนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะให้กับทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณ